สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ เจ้าของมหายันต์รวย วันนี้ก็มาแนะนำเหรียญเจ้าสัวบารมี 54 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ทำพิธีปลุกเสกอย่างดีเลยนะครับ ในวันเสาร์ที่ 5 นะฮะ ตุลา ปี พ.ศ. 2562 นะฮะ เพื่อหาเงินสร้างศาลาแก้ววัดสว่างมรรคานะฮะ ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเจ้าสัว 10 ทิศนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังเป็นมหายันต์ 10 ทิศ ประกอบไปด้วยพระคาถาต่างๆ ครบครันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนะเมตตา ค้าขาย โชคลาภ การงานการเงินนะฮะ ความรัก ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ถือว่าได้ไปครบเลยนะครับ เหรียญนี้สวยงามจริงๆ นะฮะ อยากให้ทำบุญร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ